สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม จี ที เอ ภาค Vice City นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ อยากมาลองเล่นภาค Vice City ครับผมก็ซึ่งเป็นเล่นตัวละครเออชื่อว่าทอมมี่นะครับผมโอเคมาลองเริ่มก็ได้ฮะ Start เกม New Game เลยฮะ จัดไปครับผมนะ อันนี้ก็ข้ามซีนไปฮะ
I poked my head out of the gutter for one freaking second and Paige
โอ้ จอกว้างฮะ
shit in my face.
Go get some sleep.
ตำนานนะ Vice City อะ
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
มาเว้ย <laughs> อันนี้ นี่ผมก็ประมาณนี้นะผมนี่ชื่ออันนี้ชื่อตัวละครทอมมี่นะผมนะนี่ในตำนานนะครับผมนะโอเคมาลองขับมอไซค์สักหน่อยอะ โหดู โอ้มอเตอร์ไซค์อุ้ยอืม ดูว่ามอเตอร์ไซค์ <laughs> งาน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 ภาค Vice City มีมอไซค์ผมมีครับผมเพราะว่ามันอยู่อ้างอิงมาจากไมอามี่นะผม Vice City อ่ะ มันมีทะเลชายหาดนั่นแหละนะ แต่ภาคสามมันไม่มีทะเลนะมันก็เป็นน้ำนั่นแหละส่วนใหญ่นะ Vice City มีทะเลครับผมถึงจะเอามอไซค์ได้นะ เลยเลยเลยขอโทษด้วยฮะ ไปที่โอเชียนวิวนั่นแหละจอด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 อืม ให้เดินไปที่ประตูโอเคมา เข้าเว้ยทางนี้แหละนะ เฮ้ยจะปิดเพลงปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เออปิดปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วโอเคโอเค แต่ถ้าถ้าเปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ถามหานะครับผม แต่แต่ผมปิดเพลงแล้วแหละนะ แต่ยังไม่เพลงอยู่นะ เพลงแม่งลิขสิทธิ์ล้วนๆเลย <laughs> อันนี้ข้ามไปอะข้ามซีนไป โอเคเรามาดูเนื้อเรื่องสักหน่อยนะครับผมนะ มาขับมอไซค์ครับผมนะ มอไซค์พิซซ่าฮัท <laughs> เป็นไง มอเตอร์ไซค์แบบเก๋ๆนะครับผมนะ แถมยังเก๋าด้วยนะมอเตอร์ไซค์คันนี้ <laughs> โคตรเก๋าเลยนะ นี่ผมอันนี้ตัวละครทอมมี่นะ สำหรับ จี ที เอ Vice City นะครับผมนะ เราไปอืม จอดถึงแล้วโอ้โห The Party อ่าผมข้ามอะข้าม อ๋อ ไปร้านเสื้อผ้าครับผมนะร้านเสื้อผ้า ใครๆก็รู้แหละตำนานนี่แหละ ภาคนี้เหมาะที่สุดนะผมภาค Vice City นะฮะ ไม่ก็ภาคแซนนะฮะ <laughs> ใครๆก็รู้จักเคยเล่น จี ที เอ มาก่อนนะผมปกติก็ รู้จักภาค Vice City นะฮะ ที่เป็นตัวละครตอนมีเอ้ยโทษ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  ไปชนชาวบ้านเฉยเลยไปชนคนเฉย <laughs> เขาเรียกว่า เอ็น พี ซี นะผมนะ ราฟิล อ๋ออันนี้ชุดอะไรอะ ชุดสีน้ำเงินนะนี่ผมตัวละครทอมมี่นะ
Hmm, nice bike.
อืม มอเตอร์ไซค์ดีนี่ ไปเว้ย อ๋อโทษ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  มอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์ ใช้สูตรเดียวกันกับภาคสามไม่ได้นะผมว่ามัน มันต้องปรับตัวผมถ้าภาค Vice City อะ ถ้าถ้าพิมพ์สูตรรถถังก็พิมพ์ว่า Panzer ผม P A N Z E R นะ นี่ผมเห็นไหมดู นี่รถถังนี่แหละรถถัง รถถังอันเดียวกันจากภาคสามแน่นอนนะผมนะ มันก็มาจากภาคสามนะภาคนี้แหละ Vice City มีมอไซค์ครับผมนะ ก็เลยเขาอนุญาตได้อยู่แล้วนะ จอดจอดจอดอืมถึงสักทีอะอยู่ที่เรือผม The Party อะ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า มามามา
Will you be working for my father?
ไปไว้งานนี้อาจจะ
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
ไปแล้วเว้ยอืม นี่แหละภาค Vice City นะผมนะ ภาคในตำนานนะ เบรกมือสวย
See you around.
โอ้ผ่านว่ะ ได้ร้อยดอลนะเงินน้อยมากครับผมนะฮะ โอเคเรามาทำต่อนะผมสำหรับ จี ที เอ Vice City นะผมนะ เฮ้ยแท็กซี่อืม ไปแล้วเว้ยงานนี้ไปแล้วเว้ย อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จอดอืมสวย โอเคเข้าไปข้างในฮะ hotel แบ็คออรี่ ไปแล้วเว้ย ขับมอไซค์อะขับมอเตอร์ไซค์ สูตรปืนก็ผมจำไม่ได้ว่ะมันชื่อสูตรอะไรวะ แต่ผมจำสูตรรถถังได้อย่างเดียวนะสำหรับ จี ที เอ Vice City นะฮะ <laughs> ภาคสามก็สูตรจำได้อยู่แล้วนะผม นะ ไปเรื่อยๆไปไปไปเรื่อยๆนะ จอดจอดอืมสวยอะ เข้าไปที่ปาร์ตี้สักหน่อยอะมันคืออะไร โอ้โห ไปที่โอเชียนไดรฟ์อะ บอกเลยนะครับว่าโคตรตำนานเลยครับผมนะ ตำนานจัดเลยครับผมนะ นี่แหละอันนี้ชื่อตัวละครทอมมี่นะ อืมอื จอด เอาเอาเอามอไซค์
Hey, what you looking at? Better start talking.
ข้ามได้ไหมเนี่ย เราจะเริ่มคุย
Hey, make me, you prick.
เฮ้ย แปลถูกปะวะ เฮ้ย ต่อยต่อยมีเรื่องเหรอ มีเรื่องเหรอ มีเรื่องเหรอ ฮะ มีเรื่องเหรอ อืม สู้เหรอ สู้เหรอ โทรหาดิ โทรหา ข้ามไป ข้ามไป
This way.
ทางนี้ โอเค จัดไป ทางนี้ ไม่ต้องไปข้ามมันนะ ตามไป ตามไป กด กดชิปขวาเพื่อวิ่ง อ๋อ แต่ผมปรับเป็นชิปซ้ายครับผม เพื่อจะได้เล่นถนัดนะผม ก็ มันก็ต่างกับภาคสามอยู่นะ ระบบ ควบ
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat.
อุ้ยอุ้ย
The local gun shop
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
blocks away.
เฮ้ยขี้โกงขี้โกง อะไรอะไรของมึงอะอะไรของมึง อย่า อย่า สู้กูเหรอ ติดดาวแล้วเวรกรรม ไปที่ร้านกระสุน ร้านขายปืน เวรเอ้ย <laughs> ขับหนีอะ เออ และ และ และบอกตรงๆนะครับว่า ถ้าเล่นมือถือนี่มันจะ ควบคุมรถโคตรยากเลยนะ แต่พอเล่นในคอมเนี่ย มันควบคุมโคตรง่ายเลยอะ แต่ควบคุมรถก็ต่างกับภาคสามอยู่นะ ต่างกันเลยนะ แต่ถ้าเล่นมือถือภาคนี้แหละ เพราะว่ามัน มันรถขับยากอะ Vice City เล่นในมือถือมันขับรถโคตรยากนะ ถนนลื่นตลอดอะท่านผู้ชมนะ ทั้งๆไม่ได้ฝนตกเลยนะ เออ แปลกไหมก็แปลกดีนะ เออ ก็ว่าอยู่นะผม Vice City เวอร์ชันมือถือมัน มันรถมันขับยากอะท่านผู้ชมนะ แต่ภาคสามในมือถือก็ ควบคุมง่ายก็ดีแล้วนะ ภาคสามก็ดีดีกว่านะ ภาคแซนในมือถือก็โอเคนะ ก็ขับรถค่อนข้างไม่ค่อยได้แย่นะผมนะ ก็ถือว่าโอเคนะ เห็นไหมดู Vice City เล่นในคอมมันควบคุมโคตรง่ายเลยนะ ง่ายกว่ามือถืออีกนะผมนะ รถขับง่ายกว่ากว่ามือถือผมนะ โอเค ถึงสักที ถึงบ้านแล้วเว้ย
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
นี่แหละเขาเรียกว่าทอมมี่นะ ตำนานกับทอมมี่นะอ๋อ โอเค เรามาลุยในเรื่องต่อแล้วผมเดี๋ยวขโมยรถคันอื่นดิ เฮ้ย แกล้งบ่แกล้งเหรอ แกล้งเหรอ แกล้งเหรอ หัวขาด โอ้ยหัวขาดเฉยเลย ถอยหลังโคตรช้าเนาะ แต่เร่งก็โอเคเลยนะผม นะ เกมนี้ผมเคยเล่นนะผม ในตำนานนะ เคยเล่นนะครับผม จี ที เอ ภาค Vice City นะ โหดู third person มองไกลมากเลย <laughs> โอเคถึงแล้วถึงแล้วจอดจอด กด Tab เพื่อโทรหา เฮ้ยเลียว อะไรแปล แปลได้หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะ
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while.
ตำนานนะภาค Vice City อะ
He left me in charge.
Screw you, man.
You stink up of a bog.
โอเคเข้าไปข้างในอะ เจอรี่อะไรฟูรี่เหรอ เอ้าชน ไปชนทำไมอ่ะ
Florida moron.
ให้เอาค้อนเหรออ๋อให้เอาค้อน มา ขับได้หรือเปล่านะ เฮ้ยขับได้ว่ะ ขับได้อยู่แล้วท่านผู้ชมนะ อ๋อเราไว้งานนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ลบไปอืมเจอแมงกะไซอยู่อะแมงกะไซ เออผมว่าขับง่ายเนี่ยง่ายกว่าเล่นในมือถือผมนะ มือถือมันขับยากอะท่านผู้ชมนะควบคุมโคตรยากเลยนะ โอเคจอดจอด แถวนี้แหละมา ให้ทุบรถใช่ไหม โอเคให้ปีนทุบเลยแล้วกันอืมอืมอืม ทุบมันเลยทุบแม่งเลย ทุบเลยอืมทุบ ทุบ อืมเมื่อไหร่จะพังสักทีเนี่ย ขับได้ไหมเนี่ย ประตูล็อก ทุบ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 ให้พังเลยอะทุบให้พังเลย ท้ายรถด้วยรวมถึงท้ายรถด้วยอืม
I can't believe this is happening. Not guilty.
เฮ้ย
Understand? Good.
นี่ไงชาวบ้านเริ่มกลัวแล้วฮะ <laughs> ปล่อยเลยเว้ยงานนี้ ถอยหลังเลยแล้วกัน อืม ไกลมากเลยนะท่านผู้ชมนะฮะ รถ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 อืมอืมเกือบไปแล้ว รถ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 โอ้โอ้ชนชนชนโทษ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  โอ้โหเสียงรถเสียงรถแปลกๆเนาะเออ รถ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  โอเคน่าจะถึงแล้วแหละมาลงจากรถแบบดีที่สุด อ๋อกด F ค้าง <laughs> แต่ภาคสามมาทำไม่ได้นะถ้าแบบนี้ อะไรอะไร ตี เฮ้ยมันขับหนี อ่าชนเรียบร้อย ฮ่าสุดท้ายก็หนีไม่รอดแล้ว มา อืม มาดิมาดิมาดิ ทุบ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  ทุบ ทุบเลยแล้วกันทุบทุบดิทุบดิ ทุบให้พังดิทุบให้พัง เอาให้พังเลย ทุบทุบทุบ
Innocent until I say otherwise.
โอเค คนเขากลัวแล้วโอ้สี่ร้อยดอลนะ โอเคคลิปนี้ก็ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเค bye bye ครับ โอ้ดู Vice City วิ่งเร็วมาก <laughs> วิ่งโคตรเร็ว